มาเรื่องสาระกันนิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะฮะว่าการบีบงานคนทำเพลงไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้านดนตรีก็ได้ทำไมไปดูกันก่อนอื่นเกริ่นนำนิดหน่อยมีหลายคนจะมาจ้างผมแต่ว่าด้วยความเกรงใจไม่รู้ว่าจะบีบงานยังไงไม่มีความรู้ด้านดนตรีเลยคำศัพท์ดนตรีอะไรก็เป็นศูนย์หรือบางทีมีแพ้เสียงในหัวแต่ว่าไม่รู้ว่าแนวนั้นมันเรียกอะไรและที่สำคัญที่สุดก็คือไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีเริ่มจากเมื่อประมาณ13ล้านปีก่อน ไกลไปเริ่มจากตรงไหนมันเริ่มจากบริบทหรือ context นั่นเองมันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกไปเปิดพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานมันบอกว่าข้อความหรือสถานการณ์ที่ช่วยทำให้เข้าใจความหมายของภาษาหรือถ้อยคำมากขึ้นเข้าใจในที่นี้ก็คือเข้าใจว่าเพลงเนี่ยมันจะต้องไปทำอะไรมันจะต้องไปอยู่ยังไง สำคัญคือบริบทบริบทต่างงานก็ต่างถามว่าต่างยังไงมาให้เครดิตคนที่ทำ fan art ให้ผมหน่อยดีกว่าใน Discord ตัวอย่างเกี่ยวกับบริบทอันนี้เป็นตัวละครมาสคอตผม SiNiN ใช่ไหมวาดรูปเหมือนกันมันเป็นงาน art เหมือนกันแต่ว่าเมื่ออยู่ในเกมมันเป็นแบบหนึ่งเมื่อเป็นงาน illust งานภาพประกอบก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือมันไปอยู่ในงานแอนิเมชันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งในอีกบริบทไม่เหมือนกันลักษณะการใช้เส้นการใช้นู่นนี่นั่นใช้แสงเงาก็ไม่เหมือนกันงานภาพฉันใดงานเพลงก็เป็นฉันนั้นกลับมาที่งานเพลงตัวอย่าง3บีบผมไปหาวิธีไปสรุปมาจนเป็นบีบสั้นๆง่ายๆเข้าใจได้มีอะไรบ้างเริ่มจากอันแรกคือเพลง end credit ของหนังสั้นแอนิเมชันแนวแอคชั่นไซไฟเกี่ยวกับมิตรภาพระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรความยาว 4 นาทีบีบที่ 2 เพลง BG เปิดคลอในรายการพอดแคสต์ชิลๆ feel เหมือนเพื่อนๆ artist มานั่งคุยกันขอความยาว 2 นาทีให้เปิดวน loop ได้บีบที่ 3 เพลง chase scene ฉากไล่ล่าสำหรับเกมผีไทย setting ส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนกลางคืนในรั้วโรงเรียนมัธยมความยาว 30 วิวน loop ได้ทุกคนงงไปหมดบีบมันคืออะไรอะไรยังไงมาย่อยให้เข้าใจง่ายแบ่งออกเป็น 5 ส่วนดังนี้ครับหน้าที่ประเภทสื่อ setting ความยาวแล้วก็ loop เป็นยังไงเราลองมาย่อยให้เข้าใจง่ายกันอย่างแรกหน้าที่เพลงมันคืออะไรเพลงเป็น end credit ไหมเป็นเพลงที่เอาไว้เปิดตอนจบเป็น BG เป็น background เปิดอยู่ในด้านหลังคลอคลอเฉยๆไม่ได้ไปกวนกับเสียงพูดหรือว่าเป็นเพลงที่ต้องการความเร้าอารมณ์เป็น chase scene เป็นฉากไล่ล่าอันนี้คือหน้าที่ฟังก์ชันของเพลงเวลาบีบต้องรู้ว่าหน้าที่ของเพลงอ่ะเพลงมันหน้าที่มันคืออะไรต่อไปประเภทสื่อ medium งานประเภทไหนมันเป็นหนังสั้นเป็นแอนิเมชันใช่ไหมเป็นพอดแคสต์หรือเปล่าหรือเป็นเกม setting ส่วนที่เราจะถึงรายละเอียดด้าน art ของเพลงละไม่ใช่ด้านเทคนิคและ2อย่างก่อนหน้านี้จะเป็นด้านเทคนิคอันนี้จะเป็นด้าน artistic ว่ามันจะไปทางไหนก็การบอก setting ก็เหมือนเป็นการบอกแนวทางของ art ของเพลงโดยที่เราไม่ต้องไปพูดถึงศัพท์ด้านเทคนิคต่อไปในบีบความยาว อันนี้เป็นเรื่องของธุรกิจละอันนี้เป็นเรื่องของธุรกิจละความยาวความสั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายแล้วก็ปริมาณงานที่ต้องทำมากกว่าบางงานถ้าเพลงมันไม่จำเป็นต้องยาวมากก็ผมแนะนำว่าอย่าทำยาว ก็ไม่ต้องบีบให้ผมยาวก็ให้ผมทำสั้นๆก็ได้ค่าใช้จ่ายก็จะได้น้อยลงด้วยเพราะเพลงมันสั้นกว่าสุดท้าย loop อันนี้ก็ต่อจากเมื่อกี้แหละ loop ได้กับ loop ไม่ได้ก็คือเพลงที่มันเปิดแล้ววนไปเรื่อยๆกับเพลงที่มันเปิดแล้วมันไม่วนเพลงที่มันมีต้นกลางจบชัดเจนแค่นี้5อย่าง5อย่างองค์ประกอบในการบีบสั้นๆให้เข้าใจง่ายบีบดีแต่ยังละเอียดไม่พอก็ลงรายละเอียดได้ครับอย่างเช่น mood tone คือถ้าเราต้องการความเจาะจงต้องการความ contrast หรือมีอะไรตบตีทิศทางให้มันละเอียดยิ่งขึ้นอย่างเช่นนะฮะตัวอย่างนะก็เป็นเพลง end credit อันเดิมอะ end credit ของหนังสั้นแอนิเมชันแนวแอคชั่นไซไฟที่เป็นมิตรภาพเกี่ยวกับมิตรภาพระหว่างมนุษย์และเครื่องจักรใช่ไหมแต่ว่าผู้กำกับอยากได้อะไรที่มัน contrast ไม่ได้ไปทางมิตรภาพแต่ว่าอยากได้อารมณ์โรแมนติกเวอร์วังอลังการเหมือนหนังรักละครเวที มันก็เป็นการตบทิศทางให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นมีการยกตัวอย่างเปรียบเทียบจะเชื่อมโยงไปกับหัวข้อถัดไปงานอ้างอิงงานอ้างอิงอ่ะหลายคนจะเข้าใจผิดว่าเอ้ยงานอ้างอิงมันต้องเป็นเพลงมันก็ไม่เสมอไปงานอ้างอิงเป็นอะไรได้บ้างอ้างอิงจากงานอ้างอิงจากงานศิลปะแขนงอื่นอ้างอิงจากวัฒนธรรมอ้างอิงจากเทคโนโลยีการอ้างอิงพวกจังหวะแอนิเมชันถ้าเป็นงานแอนิเมชันเป็นงานเกมอะไรเงี้ยมันจะมีการขยับการแอนิเมชันอะไรเงี้ยก็อ้างอิงจากตัวแอนิเมชันของเราดีที่สุดตัวอย่างหน่อยหนึ่งก็ได้ไปดูตัวเต็มได้ใน Discord ของผมก็ได้นะอันนี้คือเวลาทำแอนิเมชันทำงานอะไรพวกนี้เราสามารถส่งพวกนี้มาเป็น reference กันได้ sound มันก็สามารถที่จะลงตามจังหวะได้นี้ผมทำทั้งเพลงทั้ง sound ประกอบเลยมีส่วนของ Foley sound effect ส่วนของเพลงประกอบ อันนี้เพลงประกอบอย่างเดียว มันก็ทำให้พอเห็นภาพเราก็จะทำให้เห็นจังหวะเพลงที่จะลงว่าเพลงมันจะเข้าตอนไหนออกตอนไหนเรื่อง reference จบไปข้อสุดท้ายถ้าอยากลงละเอียดกว่านี้ล่ะก็ขายคอร์ส ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นก็เจาะจงเครื่องดนตรีอันนี้สำหรับคนที่มีเสียงในหัวแพ้เสียงในหัว <laughs> อยากได้เครื่องดนตรีอะไรเฉพาะก็ประมาณนี้ครับกับทั้งหมดถามว่าอยากจ้างลุงSiNiNแล้วตอนนี้ไม่รู้จะบีบยังไงก็ตอนนี้ก็คืออยากจ้างลุงSiNiNก็น่าจะรู้แล้วว่าจะต้องบรีฟยังไงนะครับอ๋อแต่ถ้ายังรู้สึกว่าไอ้ที่ผมพูดมาเนี่ยมันยัง ละเอียดไม่พออยากได้แบบอยากรู้แบบถึงลูกถึงคนกว่านี้ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่าขั้นตอนการทำงานของผมให้ฟังตั้งแต่ล้างผักหั่นผักยันลงกระทะจัดจานเสิร์ฟมันมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าก็น่าจะทำให้เข้าใจมากขึ้นถ้าจะบีบละเอียดกว่านี้จะบีบยังไง สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม